พี่ดอมเขาได้กล้วยตากของโปรดเขาจ้า
หนักมากเลยครับ
ตากกล้วย อัดกระปุกให้เขาแน่นเอียดเลย ของโปรดของพี่ดอม
หนักด้วย
หนักด้วยแม่อัดใส่จนแน่นเลยอะ <laughs> มันสิอยู่ได้จักมือละเนาะกล้วยตากของพี่ดอมเนี่ย ของน้าฟ้าเอาอะไรนะน่ะยะฟ้ากินอะไรน่ะ กินแต่ไส้อะสิ
ลูกเกด
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน งอน เห็นอัดคลิปให้พี่แน่บ่ได้ว่าบ่อัดเจ้าของก็เครียดขึ้นมาล่ะ งอนตลอดกาลนางเอก นางเอกงอนตลอดกาล <laughs>
นางสาว
เจอไส้ ใช่ลูกเกดแล้วน่ะ หายงอนแล้วล่ะฮะไหนละ ไหนละ
ใช่
ลูกเกดค่ะ อุ้ยอย่าทิ้งสิคะ อร่อยจะตาย
ของพี่ตองกิน
ไม่ใช่ขี้แอะนะคะ เป็นลูกเกดค่ะ
มันไม่ใช่ นะ
อันเป็นลูกเกดค่ะ
ไม่